สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการให้อาหารไก่บ้านไก่พื้นเมืองของเรานะครับ วันนี้จะมีสูตรการให้อาหารแบบไหนนะครับ มีวัตถุดิบอะไรบ้างไปชมกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ในวิดีโอนี้นะครับ จะมีข้าวโพดแตกหรือข้าวโพดบดนะครับ มีข้าวนะครับ แล้วก็ มีส่วนประกอบหลายอย่างนะครับ ที่จะนำเสนออาหาร ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ หรืออาหารไก่บ้านไก่พื้นเมืองของเราให้เลี้ยงอย่างสมบูรณ์นะครับ ได้สารอาหารครบถ้วน อันนี้เป็นรำละเอียดนะครับรำละเอียดผสมกับ ข้าวโพดบดนะครับ มีปลายข้าว มีรำ เป็นรำหยาบนะครับ ตัวนี้มีรำละเอียดรำหยาบใส่ไป2ถ้วยตวงนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนไก่ของเรานะครับ ว่ามีมากมีน้อยแค่ไหนนะครับ สูตรประหยัดนะครับ สูตรนี้แล้วก็ตามด้วยหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เป็นหญ้าหวานสับซึ่งเราปลูกเอาไว้ ให้สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เป็นสูตรประหยัดต้นทุน เป็นสูตรค่าอาหารแบบลดต้นทุนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเศษอาหารนะครับ เศษข้าวเศษอาหารก็สามารถนำมาผสมได้เหมือนกันนะครับ ไก่ของเราก็มีไม่เยอะนะครับ มีประมาณ 40 กว่าตัวแค่นั้นเองนะครับ ที่เราจะเลี้ยงในวันนี้นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ถ้า กลัวไม่พอหรือปริมาณน้อยมากเกินไปแล้วก็จะเสริมเกี่ยวกับ เรื่องของแกลบนะครับ เรื่องของอาหารแกลบบดหรือว่ารำหยาบรำละเอียดเติมเข้าไปอีกได้นะครับ หรือข้าวเปลือกนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีการ เลี้ยงแบบประหยัดนะครับ คลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นน้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้นะครับทำให้เป็นแบบ คลุกคลิกเปียกบ้างแห้งบ้างนะครับ ไก่ของเราก็จะได้กินอย่างสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ติดคอไม่ฝืดคอ แล้วก็กินจนหมดนะครับ เรามาลองดูว่าอาหารสูตรนี้นะครับ ไก่ของเราจะกินดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองให้อาหารกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีเอาไว้ด้วยนะครับ นี่ มาดูกันเลยนะครับ ว่าไก่ของเรานะครับ ในมื้อนี้จะกินหมดไหมนะครับ หรือว่ากินดีแค่ไหนนะครับ ว่าสูตรอาหารแบบบ้านๆนะครับ สูตรแบบประหยัดต้นทุน ลูกไก่พื้นเมืองของเรานะครับ จะเจริญเติบโตแค่ไหนกินอาหารได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมในวิดีโอนี้กันเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศการให้อาหารนะครับ สังเกตได้ว่าแต่ละจุดก็จะมีถาดอาหารที่เป็นภาชนะรองอย่างดีนะครับ ไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของเรา ที่เพาะเลี้ยงเอาไว้นะครับ เป็นไก่พื้นเมืองไก่บ้านนะครับ มีประมาณ 40 กว่าตัวด้วยกัน ซึ่ง ตอนเย็นตอนเช้านะครับ เราก็จะมาให้อาหารแบบนี้ทุกๆวันนะครับ วิธีการให้ก็จะเป็นสลับสูตร บางวันก็จะเป็นข้าวธรรมดานะครับ แบบแห้งแบบเปียก แบบผสมหญ้าหวานนะครับ บางท่านแนะนำมาในคอมเมนต์นะครับ ลองเอากล้วยสับ ต้นกล้วยมาบดมาสับดูนะครับ ก็ ยังไม่ได้ลองนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็ลองสูตรเดิมไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวจะหาโอกาสอยู่นะครับ เพราะว่าไก่ของผมก็ไม่ได้ค่อยได้กินสูตรนี้เท่าไหร่นะครับนานๆทีจะมีนะครับ ไก่พื้นเมืองนะครับ ในช่วงนี้ เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ เห็นในกลุ่มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ก็ มีราคาดีพอสมควรนะครับ ไก่พื้นเมือง โดยเฉพาะในช่วง1 กิโลขึ้นไปนะครับ1 กิโลไม่เกิน2 กิโลเนี่ยนะครับ น้ำหนักไก่ก็จะได้ราคาดีพอสมควรหลักถึงหลักร้อยนะครับ ถึงหลักร้อยอยู่นะครับ ในช่วงนี้ในเดือนมิถุนายนนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขา มารับซื้อนะครับ ก็บอกว่าช่วงนี้ ไก่ราคากำลังดีนะครับ ก็เป็นช่วงตลาดนะครับ มีขึ้นมีลงตามจังหวะของการเลี้ยงสัตว์การเลี้ยงไก่นะครับ เป็นธรรมดานะครับ ช่วงไหนที่เราราคาดีนะครับ เราก็จะมีกำลังใจในการเลี้ยงมากหน่อยนะครับ ช่วงไหนราคาลดนะครับ ก็จะ ซบเซาเป็นธรรมดานะครับ แต่ที่ขึ้นอยู่ตลอดนะครับ ก็จะเป็นพวก ค่าปุ๋ยนะครับ ค่าอาหารไก่นะครับ ขึ้นทุกอย่างนะครับ ขึ้นทุกอย่างอันนี้ไม่มีลงแน่นอนค่าครองชีพแพงมากยิ่งขึ้น นี่คือบรรยากาศการเลี้ยงนะครับ เป็นฟาร์มไก่พื้นเมืองเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชม เลี้ยงส่วนนี้สามารถลดต้นทุนไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราให้ข้าวเปลือกอย่างเดียว หรือข้าวสารอย่างเดียว หรือเป็นอาหารไก่อย่างเดียวเนี่ยนะครับ จะทำให้ต้นทุนในการผลิตเราสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ มันได้ประโยชน์ไก่ได้กินอิ่มนะครับ แล้วก็มีโปรตีนสูงก็จริงนะครับ แต่ว่าต้นทุนของการเลี้ยงเนี่ยนะครับ มันก็จะสูงมากยิ่งขึ้นทำให้เวลาเราขายหรือจำหน่ายนะครับกำไรเราก็จะลดน้อยลงตามต้นทุนของเรานั่นเองนะครับ ก็สูตรนี้ก็สามารถนำไปทดสอบทดลองเลี้ยงกันได้นะครับ ตามต้นคลิปนี้เลยนะครับ เป็นสูตรที่ผมก็ศึกษามาจากท่านอื่นเหมือนกันนะครับ บอกว่าใช้อันนี้ผสมกับนี้ไก่ได้โปรตีนไก่กินได้ผมก็มาลองดูมันก็กินได้จริงๆนะครับ ถือว่า เลี้ยงโตนะครับ ได้มีความสมบูรณ์ขนสวยนะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็กินอย่าง มีความสุขอร่อยอะไรนะครับ สังเกตได้จากวิดีโอนี้นะครับ ท่านใดที่กำลังเลี้ยงอยู่ในช่วงนี้ในหน้าฝนนะครับ ช่วงตอนกลางคืนมักเกิดปัญหายุงนะครับ ยุงเยอะมากๆ โดยเฉพาะในฟาร์มของผมนะครับ มีป่าไม้ล้อมรอบ ยุงจะเยอะเข้ามารบกวนนะครับ ในการหลับการนอนของไก่นะครับ สังเกตดูก็ต้องหาวิธีการนะครับ จุดยากันยุงบ้างนะครับ เอา วิธีการไล่ยุงให้ไก่ของเราให้ได้หลับได้นอนอย่างเต็มอิ่มนะครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเป็นช่วงของการพักผ่อนนะครับ ไก่ก็จะได้ไม่เพลียไม่เครียดนะครับ ในตอนกลางวัน ก็ต้องหาวิธีการในการเลี้ยงนะครับ ให้มันหลากหลาย สำคัญก็คือเรื่องอาหารครับท่านผู้ชม อาหารในตอนนี้ สูตรต่างๆนะครับ ที่ลองเลี้ยงอยู่ก็ไก่ก็ค่อนข้างกินดีนะครับ เพราะว่าหน้าฝนเนี่ยไก่จะเริ่มสะสมพลังงาน แล้วก็ผลัดขนถ่ายขนนะครับ ก็จะเข้าสู่ในช่วงของการเปลี่ยนถ่ายขนนะครับ ในช่วงต่อไปก็จะเป็นเข้าสู่ฤดูหนาว ไก่ก็จะสวยสมบูรณ์แข็งแรงมากยิ่งขึ้น แล้วก็เลี้ยงง่ายมากขึ้นนะครับ ไก่หลายตัวในฟาร์มนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยก็ป่วยนะครับ เป็นหวัด คอดังบ้างเป็นหวัดบ้างมีน้ำมูกบ้างนะครับ ก็ต้องดูแลให้ทั่วถึงนะครับ เพื่อป้องกันโรคไม่ให้แพร่กระจายในฟาร์มของเรานะครับ การให้อาหารแบบนี้ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเพราะว่าไก่กินอาหารรวมกันนะครับ เชื้อโรคอาจจะไปติดตามไก่ตามอาหารได้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังในการดูแลมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คืออาหารไก่พื้นเมืองนะครับ ที่ผมได้ใช้เลี้ยงอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ก็จะใช้สูตรนี้แหละเป็นหลักนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถนำไปทดสอบทดลองเลี้ยงได้นะครับ สำหรับลูกไก่พื้นเมืองนะครับ ท่านใดที่อยากจะลองเลี้ยงนะครับ สามารถติดต่อไลน์ด้านล่างในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือโทรมาเบอร์โทรศัพท์ของผมได้ สอบถามราคาได้ไม่ซื้อไม่ขายไม่เป็นไรนะครับ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้ช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ